กลับเข้าสู่ช่วง Mom's Tip ค่ะ ซึ่งเป็นประจำทุกสัปดาห์ที่เราจะมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาดูกันนะคะว่าลักษณะอุจจาระของลูกเป็นยังไง เพราะว่าอุจจาระเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกได้นะคะ ถึงลักษณะการกินและสุขภาพของลูกค่ะ ติดตามชมเรื่องนี้กันได้กับผู้เชี่ยวชาญค่ะ
ช่วง Mom's Tips
อุจจาระเป็นตัวบ่งบอกเรื่องสุขภาพได้ทางหนึ่ง โดยเฉพาะอุจจาระของลูก คุณต้องคอยสังเกตให้ดี เพราะอุจจาระของลูกในแต่ละวันก็มีความแตกต่างกันไป ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับอาหารที่ลูกหม่ำ ส่วนอุจจาระจะมีลักษณะแบบไหน บอกอะไรคุณแม่ได้บ้างนั้น ต้องติดตามกับคุณหมอเลยค่ะ
อุจจาระเด็กนะคะ ตั้งแต่ช่วงเด็กอ่อนนะคะ เราเท่าที่เรารู้กันก็จะเป็นถ่ายขี้เทาใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่ถ่ายขี้เทาก็คือ สองถึงสาม วันแรก อุจจาระก็จะเป็นสีเขียวเหนียวๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเด็กก็จะเริ่มอึ อุจจาระเนี่ยค่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทองนะคะ แล้วก็จะเป็นก้อนค่อยๆเป็นก้อนโตขึ้นเรื่อยๆตามวัยของเขาค่ะ อึที่ไม่ปกติก็มีหลายสาเหตุค่ะ อย่างเช่นการติดเชื้อนะคะ ก็จะทำให้อึเนี่ยจะเป็นลักษณะถ่ายเหลวได้ จากที่เกิดภาวะลำไส้อักเสบอะค่ะ ถ้าติดเชื้อบางบางชนิด อย่างเช่นติดเชื้อไวรัส ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำๆนะคะ ไม่มีมูกเลือด แต่ถ้าติดเชื้อที่เป็นเชื้อแบคทีเรีย อย่างเช่นเชื้อบิดนะคะ อึเนี่ยก็จะเป็นมูกนะคะ อาจจะมีสีเขียวๆนะคะ แล้วบางรายก็อาจจะมีเลือดปนนะคะ สำหรับสาเหตุอื่นๆที่อาจจะทำให้อุจจาระผิดปกตินะคะ เอ่อ อย่างเช่นภาวะที่มีลำไส้กลืนกันนะคะ ลักษณะอึนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ เป็นเนื้อคล้ายๆวุ้นนะคะ สีแดงๆนะคะ แล้วสำหรับบางรายที่ไม่ได้ผิดปกติอะไรนะคะ แต่เป็นจากสารอาหารที่เด็กทานเข้าไป อย่างเช่นเด็กบางรายเนี่ยทานยาบำรุงเลือดนะคะ ที่มีส่วนผสมของธาตุเหล็กนะคะ ลักษณะอึที่ออกมาเนี่ย เอ่อ ก็จะเป็นสีดำ บางรายก็จะเป็นสีเขียวๆนะคะ และเด็กบางรายที่ทานยาฆ่าเชื้อบางชนิดนะคะ เมื่อยาฆ่าเชื้อนั้นผสมกับนมเข้าไปนะคะ ก็จะทำให้อุจจาระนะคะ ออกมาเป็นสีเหมือนสีน้ำหมาก เป็นสีส้มๆได้ค่ะ โดยที่ไม่ได้เป็นความผิดปกติของระบบทางเดินอาหารค่ะ โรคที่เกี่ยวกับระบบขับถ่ายที่ ที่จะเกี่ยวกับลักษณะอุจจาระใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเป็นลำไส้อักเสบส่วนใหญ่เนี่ยเด็กก็จะแสดงลักษณะเป็นอาการท้องเสียนะคะ อุจจาระเนี่ยก็จะเป็นน้ำนะคะ บางรายก็มีมูกมีเลือดนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่เด็กมีภาวะท้องผูกนะคะ ซึ่งท้องผูกเนี่ยบางรายเนี่ยก็เป็นท้องผูกจากการทานอาหาร บางรายเนี่ยก็เป็นท้องผูกจากที่เป็นความผิดปกติของระบบลำไส้ของเขานะคะ ลักษณะอุจจาระที่เราสังเกตเนี่ยก็มักจะเป็นลักษณะท้องผูกถ่ายแข็งนะคะ สำหรับอุจจาระนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องน่ารังเกียจนะคะ อุจจาระของเด็กนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถบอกอุบัติเหตุอุบัติภัยอะไรต่างๆที่ลูกเนี่ยอาจจะพลั้งเผลอไปนะคะ อย่างเช่นเด็กวัยซนนะคะหนึ่งขวบสองขวบที่เขายังไม่ค่อยรู้ว่าสิ่งไหนอันตรายนะคะ เด็กบางรายเนี่ยอาจจะซนหยิบโน่นหยิบนี่ทานเข้าปากไปนะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะสังเกตได้ว่าในอุจจาระลูกอะค่ะมีสิ่งแปลกปลอมอะไรเข้ามาบ้างไหมนะคะ อย่างเด็กบางรายเนี่ยอาจจะทานพวกเศษยางเศษพลาสติกนะคะ หรือว่าลูกโป่งนะคะเข้าไปสารพวกนี้เนี่ยจะไม่ย่อยสลายในระบบทางเดินอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะขับถ่ายออกมาพร้อมอุจจาระค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยหมั่นสังเกตนะคะ บางครั้งเนี่ยก็จะเห็นว่าเอ่อเรามีช่วงที่อาจจะพลั้งเผลอไม่ได้ดูแลลูกไปนะคะ อาจจะทำให้ลูกเนี่ยหยิบโน่นหยิบนี่เข้าปากไปนะคะ ก็ขอให้ระมัดระวังตรงนี้ผ่านการสังเกตอุจจาระลูกด้วยค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ต้องหมั่นสังเกตอุจจาระของลูกน้อยอย่างสม่ำเสมอนะคะ อย่างเช่น หากผ่านไป สามสี่ วันแล้ว อุจจาระของลูกยังเป็นขี้เถ้าอยู่ แสดงว่าลูกกินนมไม่เพียงพอ หรืออาจจะดูดนมไม่ถูกวิธี ซึ่งควรแก้ไขเรื่องการดูดนมแม่ด้วยการจัดท่าทางที่เหมาะสม เมื่อลูกอายุ หนึ่ง เดือนจะเริ่มอุจจาระเพียงวันละหนึ่งครั้งเท่านั้น แต่หากลูกถ่าย สองถึงสาม วันต่อครั้งแล้ว อุจจาระยังเป็นสีปกติเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมา ไม่เหลวหรือแข็งจนเกินไปก็ถือว่าปกติอยู่ค่ะ ในบางครั้งเด็กที่กินนมแม่อาจจะถ่ายทุก สองถึงสาม วัน ถ้าลักษณะอึปกติก็ไม่ต้องกังวลค่ะ หากลูกอุจจาระเหลวเละเป็นน้ำวันละหลายๆครั้ง แถมอุจจาระยังมีกลิ่นเหม็นเน่าหรือมีมูกปน คุณแม่ควรพาลูกน้อยไปพบคุณหมอทันทีนะคะ
ลักษณะของอุจจาระลูกน้อยเนี่ยเป็นตัวบ่งชี้ถึงสภาพอาหารการกินและสภาพสุขลักษณะของเขานะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยตรวจดูให้ดีทุกวันนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าสุขภาพของลูกเราตอนนี้เป็นยังไงค่ะ ตอนนี้ค่ะเชฟเมย์และผู้ช่วยตัวน้อยรอเราอยู่แล้วนะคะ กับช่วง Cooking Time ค่ะ ติดตามชมกันได้ค่ะ
Airnya disemprot-semprot. Kena mukaku, aku jadi mandi lagi.